จริงๆแล้วคำว่าความว่างเนี่ยความว่างเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน อย่างสมมติว่าถ้าห้องเราเนี่ย ห้องเราเนี่ย มีของเต็มเลย แต่เราได้ตุ๊กตาตัวหนึ่งซึ่งเราชอบมากแต่ห้องเราเต็มไปด้วยของแล้วเราเอาตุ๊กตาใส่ไม่ได้เพราะตัวตุ๊กตามันสวยมันตัวมันใหญ่ใส่ไม่ได้ ได้ไง อันนี้พื้นฐานของของความสุขจริงๆแล้วมันก็คือความว่างนั่นเองแต่ว่าห้องคุณไม่มีอะไรเลยคุณสามารถหาความสุขเข้าไปใส่ได้ เพราะฉะนั้นความจริงแล้วเราต้องกลับไปหาความว่าง สมัยเนี้ย สมัยนี้คนเป็นมะเร็ง ใช่ป่ะสมัยก่อนเนี่ยโอ้พอเราผลิตผลิตรถยนต์ได้เราก็โอ้โหเก่งจังเลยมนุษย์นี่เก่งมากนะเขาเรียกนวัตกรรม พัฒนา แต่สมัยนี้เป็นไงคนต้องออกมาเดินตอนเช้าตอนเย็นเพื่ออะไร เพื่อแก้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆคนเป็นมะเร็งก็เหมือนกัน นะสมัยก่อนโหผลิตผลิตผลไม้กระป๋องอาหารกระป๋องขึ้นมา เอ่ออะไรที่มันเกี่ยวกับการผลิตด้วยเคมีต่างๆขึ้นมาคุณก็ดีใจพัฒนาได้ดีแต่พอพอถึงเวลาเข้าจริงๆแล้วคุณจะต้องกลับมากิน กินคลีน
กินผัก
กินเหมือนเดิมกินผักกินอะไรเหมือนเดิมเข้าสู่สภาพเดิมๆนะมันก็กลับมาที่เดิมอีกแหละสภาพธรรมเนี่ยมันวนอยู่อย่างนี้แหละแล้วคุณก็พอคุณกินไป สักระยะหนึ่งมะเร็งมันหายไปคุณก็จะเริ่มกลับมา
เป็นเหมือนเดิม
พัฒนาในลักษณะการกินแบบนี้อีกแล้วนั่นแหละ เพราะฉะนั้นความเป็นจริงแล้วการที่ปล่อยให้กิเลสตัณหาเนี่ยมันเข้ามาครอบงำเนี่ยทำให้เราขาด ความสมดุลของชีวิตความฉลาดกับปัญญาเนี่ยมันคนละทางกัน แต่ถ้าคุณมีปัญญาเนี่ยแต่ถ้าคุณฉลาดเนี่ยคุณสามารถสืบไปหาปัญญาได้หมายความว่าฉลาดรู้จักคิดค้นเพื่อให้เกิดปัญญาได้ แต่ส่วนใหญ่คนฉลาดเนี่ยคือคนที่คิดค้นไปทางโลภะยึดมั่นตัวตนยึดมั่นสิ่งที่ตัวเองกำลังคิดค้นหาขึ้นมา แต่ถ้าเป็นปัญญาแล้วปัญญาเป็นสภาพธรรมที่พยายามดีดออกจากความ ทุกข์ทั้งปวงนะมุ่งหาความเป็นจริงที่ปรากฏขึ้นจริงๆแต่ความฉลาดเนี่ยมันเป็นสภาพของการคิดนึกนะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะคิดนึกหาวิธีต่างๆเพื่อจะให้ได้ซึ่งโลภะมา ซึ่งให้ได้สิ่งที่ตัวเองเรียกว่ามีความสุขมาแล้วขบวนการทั้งหมดเนี่ย มันไม่พ้นหรอก มันไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดตกนรกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะเราบอกว่าเนี่ยมาเรียนธรรมสิเราจะสอนธรรม เราจะสอนตั้งแต่เรื่อง เอ่อพระอภิธรรมไปพระวินัยและไป พระสุตตันตปิฎก เขาก็รับปากว่าเออจะตั้งใจเรียนให้จบนะ แต่ถึงเวลาแล้วเขาก็หยุดเรียนไปหยุดเรียนไปไหนอ่ะไปประกอบอาชีพเขาบอกว่าการเรียนแล้วการเรียนเหล่านี้ไม่ทำให้เราได้เงินได้ทองมา ไปประกอบอาชีพจึงดีกว่าได้เงินได้ทองก็เลยไม่สนใจการเรียนหรือการเรียนรู้การสภาพการปล่อยวางทำทั้งปวง กลายเป็นว่าการเรียนรู้ธรรมหรือสิ่งที่ตามความเป็นจริงที่คุณควรจะรู้ คุณกลับกลับไม่สนใจมัน นะคุณกลับดึงมันทิ้งออกไป แล้วคุณไปเอาไอ้สิ่งที่มันเป็นแปลกปลอมเข้ามาเพื่อจะหาเงินให้คุณได้ร่ำได้รวยขึ้นมา มันตรงกันข้ามกันเลย นะในสมัยพุทธองค์เนี่ยท่านสอนเลยบอกว่า คุณจะต้องรู้วิถีของปัญญา เพื่อหลุดพ้นจากความเป็นจริง พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงให้ได้ นะอีกวิถีหนึ่งก็คือคุณจะต้องเรียนรู้ หลักวิชาการเพื่อทำมาหากิน เขาไปกันอย่างครึ่งครึ่งปฏิบัติกันเอาจริงเอาจังแต่สมัยนี้นะเขาเรียนรู้ปัญญาเรียนรู้เอ่อเรียนฉลาดเพื่อที่จะยึดมันทั้งหมดเลย ยึดหาเงินหาทองทั้งหมดเลยเลยมองเห็นว่าไอ้ปัญญาเนี่ยหรือความรู้ตามความเป็นจริงในที่พระผู้มีพระภาคทรงสอนเนี่ยไม่มีประโยชน์ เพราะมันหาเงินไม่ได้ นี่แหละคือความเสียหายการสูญเสีย คนจึง ทิ้งพระธรรมกันหมด